เวลาไปไหนเนี่ยจริงๆแล้วรถทัวร์หนึ่งคัน ถ้าสมมติบินก็คือครึ่งลำ <laughs> เที่ยวกันครบหน้าครบตา ปู่ย่าตายาย พี่น้องป้าน้าอามาหมดนะ
ค่าเทอมก็โรงเรียนอินเตอร์ก็ก็หนักอยู่แล้วแหละครับมันคือการศึกษามันก็ซื้ออนาคตให้เด็กแพงยังไงเราก็ต้องก็ต้องเหนื่อยสู้แหละฮะก็ต้อง
พอลูกสามรายได้มาเท่าไหร่ก็ออกหมดตลอดเลยค่ะ ไปกับค่าเทอมนี่แหละค่ะ
เมื่อวานเห็นแล้วของของธัญ ธนากรเห็นหยาบสุดๆก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆ บวกกับ เอ ไอ ที่มาสร้างเสียงให้เหมือนกับนักข่าวจริงอะไรอย่างนี้
จากสภาวะเศรษฐกิจขาลงในปัจจุบันทำให้หลายๆคนต้องประหยัดมากขึ้น เช่นเดียวกับครอบครัวใหญ่อย่างลีเดีย ศรัณย์รัชต์ กับแมทธิว ดีน ที่มีลูกๆสามคน ก็ต้องอดทนสู้ทุกด้าน ล่าสุดได้พบครอบครัวดีน ขณะมาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา ฟังเสียงหัวใจเที่ยวไทยไม่รู้ลืม ณ วันแบงคอก โดยแม่ลีเดียกับพ่อแมทธิวยอมรับว่าทุกวันนี้หาเงินมาได้ก็หมดไปกับค่าเทอมลูกๆที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็พร้อมทำงานเหนื่อยเพื่อซื้ออนาคตที่ดีให้เด็กๆอยู่แล้ว จากนั้นได้ถามถึงกระแสเฟคนิวส์ที่ช่วงนี้ครอบครัวดารามักจะเจอบ่อยๆ ซึ่งทั้งคู่บอกว่ายังไม่เคยเจอกับตัว แต่เพิ่งเห็นข่าวของเพื่อนสนิทอย่างธัญ ธนากรกับยุ้ยจีรนันท์ที่มีข่าวเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งครอบครัว งานนี้ทำเอาหนุ่มแมทธิวออกอาการเดือดทันที แต่จะพูดถึงคนสร้างข่าวปลอมยังไงบ้าง ตามไปฟังกันเลยค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
Asking you to Demi,
เดมี่ เซบาสเตียน อ๋อชื่อเดมี่
what's your name?
แล้วคนนั้นชื่ออะไรครับ
ดีแลน
ดีแลน โอเค
แล้วคนนี้ชื่ออะไรนะ เดมี่โอเค
เดมี่ เดมี่
เดมี่พูดให้เลย
ก็สนุกมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางทททนะคะ วันที่เราไปไปถ่ายทำก็เป็นวันที่สนุกอะคือถึงแม้ว่าเราจะกระเตงกันไปถึงถึงต่างจังหวัด แล้วก็ถ่ายตั้งแต่เช้าถึงเย็นแต่มีความสุขในทุกๆช็อตที่เราถ่าย เพราะว่ากิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยคือเราไปถ่ายที่ เดี๋ยวเขาหล่นมาแล้วอะ อ่าเมื่อกี้พูดว่า โอเค ก็ ก็คือไปไปต่างจังหวัด แล้วก็ในแต่ละสถานที่มันเป็นสถานที่ที่เด็กๆเขา enjoy อยู่แล้ว คือทะเลไปเข้าป่าไปดูตัวด้วง เราไป ปิ้งมัชเมลโล่อย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นกิจกรรมที่เขาสนุกมากๆอยู่แล้ว แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่เขาไม่ยอมหยุดถ่ายก็คือโกคาร์ทวิ่งไม่รู้กี่รอบกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะจำไปตลอด มันเป็นความเอ่อความสุขของเขาเป็น core memory ของเขาที่เดียคิดว่าเขาคงไม่ลืม แล้วก็จำไปจนเขามีครอบครัวของเขาเองค่ะ
Enjoy ครับ
ก็
ได้ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ก็มีความสุข
enjoy ทุกคน แต่ว่าสลับกันร้องในแต่ละซีนค่ะ
ก็มีก็เจอทะเลยังไงก็ happy อยู่แล้วแหละ แล้วก็ไปเล่นเล่นทรายเล่นโกคาร์ทอะไรมันเป็นอะไรที่ไงเด็กก็ชอบ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่หาไม่ยากในในประเทศไทยของเราจะไปจังหวัดไหนก็ก็หาสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเด็กๆง่ายง่ายสุดๆ นี่แหละก็จะตื่นเต้นแบบนี้ <laughs> ก็จะมีความสนุกคือโชคดีที่เราอยู่อยู่ประเทศไทย เพราะว่าเราไม่ต้องไปไกล จะขับรถไป ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ก็เจอสิ่งที่แบบสวยงามสุดๆแล้ว หรือถ้าอยากไปไกลกว่านั้น นั่งเครื่องบินไปก็มีอะไรที่มันเป็น adventure หรือว่าผจญภัยมากขึ้น เราก็ก็จะไปให้ให้คุ้มที่สุดไปให้มากที่สุด โดยเฉพาะเด็กปิดเทอมก็ต้องหากิจกรรมให้
แบ่งเวลาอะไรกันยังไง
เป็นช่วงช่วงปิดเทอมเราก็จะรู้ล่วงหน้า ก็จะพยายามล็อกคิวไว้ อาจจะไม่รับงานในช่วงนั้นสักสองสามวันเที่ยวใกล้ๆ ก็ไป <laughs> ก็ไปก็ไปได้
แต่อย่างที่บอกคือเมื่อกี้
Stop it right now, Debbie.
ก็
Dylan, stand, just stand there.
แบบหลบคนอะไรอย่างนี้
ค่ะ คือคณะทัวร์หนึ่งคณะอะค่ะ จริง ๆ แล้ว เพราะว่าเวลาเวลาเวลาไปไหนเนี่ยจริง ๆ แล้วรถทัวร์หนึ่งคันพอดี
Demi,
เพราะไม่งั้นจะต้องเดิน ทางแบบห้าคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Demi, go away.
แล้ว เวลา
I'm gonna go down.
เวลาไป
Right now.
ถ้าสมมติบินก็คือครึ่งลำ <laughs> ก็ก็เรียกว่าเที่ยวกันครบหน้าครบตาปู่ย่าตายาย พี่น้องป้านะอามาหมดนะคะ ก็ก็เป็นการสร้างความความทรงจำดีๆด้วยกันค่ะ
คนเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับสองคนนี้อ่าคนนี้อยู่ป สี่ คนนี้อยู่ป หนึ่ง ก็ โอเคแล้วแหละ happy ลงตัว แล้วก็เหลือแต่คนนี้ที่จะเข้าเรียนปีหน้า
หลายครอบครัวอาจจะเจอแบบเรื่องอ่าค่าตรงค่าเทอมรัดเข็มขัด
อืม
นะครับ
โอ้ก็แน่
รอบที่สาม
แน่นอนก็ก็ผมว่าก็เอฟเฟกทุกทุกทุกบ้านทุกคนอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนอ่าผมว่าก็ก็ต้องดูแลตัวเองแหละฮะก็คือก็อาจจะ สิ่งที่เราอาจจะซื้อแบบฟุ่มเฟือยสมัยก่อน ก็อาจจะลดลงมาอะไรอย่างนี้สิ่งที่เรามาดูในสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของอ่าการศึกษาหรือว่าเที่ยวแบบว่าประหยัด โชคดีที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยอย่างที่บอกคือเราไม่ต้องไปเที่ยวไกลปิดเทอมเราก็ขับรถไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะสักเท่าไหร่ เราก็เลือกอยู่ที่มันมันมันอยู่ใน budget ของเราได้ แล้วก็ยังมีโครงการดีๆ จากจากทางทททที่อาจจะเป็นจะ save ในด้านไหนจะเป็นแพ็กเกจทัวร์สำหรับห้องพักหรือว่า flight บินมันก็ก็มีเยอะไปหมดเลย
หลายๆครอบครัวดาราโดนที่แบบมีคอมเมนต์ชาวเน็ตที่บอกว่า เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่าเทอมก็มันก็โรงเรียนอินเตอร์ก็ก็หนักอยู่แล้วแหละครับก็เราก็รู้อยู่ ทุกคนรู้อยู่มัน แต่ว่ามันก็คือคือ มันคือการศึกษาฮะมันก็ซื้อเป็นการซื้ออนาคตให้ให้เด็กอ่าไม่ว่าจะแพงยังไงเอ่อ เราก็ต้องก็ต้องเหนื่อยสู้แหละฮะก็ต้องต้องทำงานให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้เขามีอ่าประสบการณ์ที่ดีสำหรับเรานะเราเราคิดว่ามันก็อ่าเหมาะสม เพราะว่าด้วย อ่าการที่เราอาจจะไปทำงานต่างประเทศต่อไป หรือว่าอาจจะต้องมี relationship กับกับต่างชาติ มันก็เป็นสิ่งที่จะอ่าค่อนข้างจะจำเป็นกับการการสื่อสารในภาษาอื่น
อย่างก่อนหน้านี้ที่ครอบครัวพี่พลอยพี่บีมเจอ fake news เรื่องว่าครอบครัวแบบเจออุบัติเหตุที่นั่น
อ่า
แล้วอย่างของเราเจอเจอเคยเจอ fake news บ้างไหม
เอ่อของเราไม่เราไม่เจอแต่เมื่อวานเห็นแล้วของของเพื่อนผมทันธนากรก็เห็นมีอยู่แล้วผมว่ามันเถื่อนมากเพราะว่ามันมันมันคือ
ยังไม่เห็น
หยาบสุดๆไอ้คนคิดคนทำจะต้องหาวิธี จัดการกับกับคนผู้นี้แหละ เราก็รู้ๆอยู่แหละว่าว่าต้นเหตุคือมาจาก องค์กรหรือบริษัทแบบไหนนะที่ที่ผลิตไอ้พวกนี้ออกมาให้เป็นกระแส อ่าก็ก็อยากให้ทางไม่รู้หน่วยงานหน่วยหน่วยหน่วยงานไหนจะต้องเป็นฝ่ายจัดการก็ช่วยดูให้หน่อยครับเพราะว่าเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆบวกกับ เอ ไอ ที่มันดูน่าเชื่อถือ สร้างสร้างสร้างเสียงให้เหมือนกับนักข่าวจริงอะไรอย่างนี้มันมันฟังดูแล้วมองผ่านๆเราก็ยังตกใจเลยว่ามันจริงหรือเปล่าครับ
บางคนอาจจะหลงเชื่อได้ใช่ไหม
อาจจะหลงเชื่อได้ครับว่าฝากฝากดูให้หน่อยครับอันนี้
จริงๆก็อาจจะป้องกันยากอะเนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คือด้วย เอ ไอ ด้วย บางทีเอารูปไปแปะกับคนละร่าง แล้วมันก็สามารถ generate ขึ้นมาเป็นรูปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะป้องกันยังไงเนาะแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะต้องคอยมาเคลียร์แหละค่ะ <laughs> ค่ะแต่เมื่อกี้ที่ถามเรื่อง ถามเรื่องค่าเทอมกับเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย จะบอกว่า ของของพี่วูดดี้กับของของคุณโอ๊ตเนี่ย เขาบอกว่ามีมีรายได้เยอะนะคะ พอลูกสามรายได้มาเท่าไหร่ก็ออกหมดตลอดเลยค่ะไปกับค่าเทอมเนี่ยแหละค่ะในในช่วงขาลงจริง ๆ ก็ก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะค่ะมันคงเตรียมตัวอะไรแบบไม่ได้มากเพราะอย่างงานของพวกเราอย่างเงี้ยก็ก็ด้วยด้วยด้วยงานที่มันก็เปลี่ยนไปด้วยแล้วบางทีเราก็ไม่ได้มีคอนเสิร์ตเพราะว่างานอีเวนต์ก็ไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปละค่ะ แล้วก็ถ้ามี saving เหลือไว้บ้างก็จะดี แต่แต่ช่วงนี้ก็จะบอกเลยว่า saving ก็ใช้ไปกับค่าเทอมของลูกเยอะมากๆค่ะ เดียวเชื่อว่าคือจากอายุ สิบแปด ที่เดียเข้ามาในวงการนี้ร้องเพลงมา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีการ เปลี่ยนแนวการทำงาน เปลี่ยนรูปแบบการทำงานมาตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีที่เราอยู่มาค่ะก็ก็เป็นอะไรที่ต้องคอยปรับตัว เดียวเชื่อว่าธุรกิจเองหรือนักนักธุรกิจ ซี อี โอ ที่ไหนก็ต้องรู้ว่าธุรกิจถ้าปรับตัวได้กับยุคกับกับสมัยให้มันเหมาะแล้วให้ไปด้วยกันได้เนี่ย มันถึงจะรอด ถ้าเราไม่ปรับตัวเลย ไม่เตรียมตัว แล้วก็หาอะไรใหม่ ๆ เข้ามาให้มันทันกับยุคสมัยก็อยู่รอดยากค่ะ